พี่น้องเลยพี่สางเด้มาดีเนาะคือว่าโกกเลยน้องฝนแล้วน้องลมเด้บาทนี่คือน้องลาว่ามันเคยไปนี่ห็นเชื่อน้องดาวบัตทีใดฝนมาทุกที่พี่น้องเลยึ้นมา ไปพี่น้องเลยกรบตักค่ายสบายดีพี่น้องเบิร์ตสุขุมพนพี่น้องเลยเนาะไม่หยุตนะครับทุ๊บๆท่ทานพี่น้องเลยเข่าสู่ซองน้องไซรั่นอีกแล้วพี่น้องเลยไปคอยเด้อโอ้พี่น้องเองอดืดอ,อดทองขับรถพี่น้องแก้วดินเนาะมาผมคันใดไปไปน้องดาวสบายดีเนาะสบายดีพี่น,ออน้องเลยไปจวดๆมึนงมนงี้นเบิ่เงเด้อเชี่เนิ่งคัดซ้ำ ค่อยครับข้างหน้าับมาถือคางเ้อ

ไปไปลุยเซตขับไปทางไงดีบาดีโนขัาไปยขาไปหนข้บไปไหนเอาันพู่ตัวนี้บอกันหองซาตนี้บอกตัวนี้แล้วนนี่ ถัาตรงไงด้แต่ท้องเอ้ยขึ้นเทิงรถพุ่นเทิงรถพุ่นเป็นบ่อ่าขอละชมนี่ล่ะขึ้นรถเดีด๋วยวถอยปึ๊บโอ้พุ่ลงไม่คาดนะ่ะเออ ลอยบาทที่นี่อาโต้นั่งไปลอยแบบไหนยังคุดอ่ายังตะคุดเนาะได้ลอยแต่ขับนี่แหละนั่งแต่รถเอาวองไรตัวนี้บ่โอ้โหแท้เต็มไว้ีหรอกเนาะเอาเลยลายรถเอาว่เดีเอาเต็มเราเป็นเป็นอะไรตีรถอยากจะตีรถนี่แหละเนาะโมเมนตำฮำมันมันมเมนเ์ตรงนั้นฮำ มันโมเมนำย่าวะขุณขุณขินคุณขีดินคุณขีดินหำโมเมนอันต้นไม้หำหำมันโมเบดาวบอกมาขุดินวัดหำฟุตไม้อยู่บ่นี้บบขับขับขับไม้ก่อนลง เปลี่ยนมุมบนเอาดิน

ก่อทรงแต่งนะฮะเฮ้ยพี่น้องเลยฮอนฮอนเนาะฮอนแท้ฮอนว่านี่อึ๊บมันนั่นแหละมันจะขาวมันจ้าเฉลือเกินมันจ้าเฉลือเกินแต่ว่ามันแดดอย่างงี้พี่น้องเอ้ยโฟโตนแดดเนาะนี่ตอนขึ้นมาอยู่ในเฮือนก็ไม่ได้เห็นแดดนะเนาะ พอเะครับรถถทยออกมายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับที่แสงตะเวนห้บเตดาสองหลุดสามบรรดา้าบราสองหลุดวางับแม่บาลตึงแต่แม่มัน ไปไปลุยลุยลุยเฮ้ย oh. <laughs> เป็นอะไรเนี่ยมาเดิน้อง้องดาวชิาวาแล้วยูโคสิกันเลยมันฮู้นแดดเท่อะแดด Pep điều hết nọ đây búp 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 มีหนามมาตัวนี้มีแต่หนามติว้วเริ่มปลาชิเริ่มหกเลยพี่น้องเลยปลาเริ่มขึ้นแล้วเนาะตัวนี้กันไหนผ่ากะได้มาใรับดูเฮือนผมคุณอะไรแมุ่บอคุณนีก็เต็มนะคันใดจะซื้อนิดเดียว เงนี้น้ำเจเจอฮ้ยงูขุดกิดินนี่ฟังเบิืงนนี่เนาะโคตรป่า<ห>เป็นโทนพี่น้องกับคู่อยู่บนนี้เจนั้นก็อ่อน,นี่คีดินก็ได้แบบวหาขุดนะเพราะจะทางออกเสียมส่วนส่วน,นเอาส่วนเอา

ตั S 1> <S 1> ้งเองูกงไนน่ล้าน้านนะ่าแตกมาไปอกเป็นเจอทันหมอต้างดาวแล้วใครเลยเหมอไร้หมอขัดม้วขัดควาย

เสียวพี่น้องเลยคือขนในยันช่วงก่อนตอนนั้นเนาะตีนไว้พอตีนตีนลดก็ได้โอ้คือออกแผบเนาะแเศษๆพี่น้องเขาออกเหมือนห่อนเจ้าเจ้าวันห่อนคอยแผลเลยเศษบัดห่อนบัดเขียนจะเป็นแบบไหนเป็นนุ่งเสียกันยาว ะลองเพิ่มเัอวเอาอะไรโอชะชิชะใส่กันเลยช่งแต่ก่อนยัีว่ายืมแต่รถนาสาวพี่น้องเลย อันนี้รถตัวเองนาะบน้ลุยรถตัวยองเนี่เพิ่มพิ่มมาอยู่เนาะนี้กเลยาดังพี่น้องเลย มาผคุณว่างไหมตรงนี้บอ น้ำขลือขลือมาแล้วเนาะ <c oughs> มันเคยมันเคยเลยนะมาเห็นเพื่อนน้องดาวบัดที่ไหนมืดมาทุกทีพี่น้องเลย <c oughs> อันนี้ก็เริม่มไปอีกเลย <c oughs> น่ะคนดีแ <c oughs> ล้วคนตกยังเย็นเลยเนาะลุยตะอันทำการใส่ฝนแล้วเนาะช้อนเล่าถังเล่าเลย ไก่พมดบ่กถอยรถเข้ามาอีกบ่ขุดม่ไว้นันนี่มาขุดนม่้นีตัวถายอ๋อแข็ง้วยเป็นอขาดลยแกงอนใดมาทนประกาดอก Up, um. um. ขาดยอนได um. ้โดยทองเงาดจังไดเจ้าวางดีลเมาอัน่น่ัดตะเวนอั่ายัดตะเวนแดดเอ้ยมาอัดถายอัดตะเวนพี่มันกราตันไงมาแรงนะครับเอาวันนี้บอกฮัมลงฝนมากแล้วบ่

มาแล้วบ่นี่มาแล้วไม่ได้เล่นได้จะหน่อยกัเอากล้องเล่นได้จะหน่อยกันดเลยกาพ่อมา đào มงเด้อทำนัดกับาพ่อได้าพ่อพ่อพ่อโอ้โหมนมาเลยโอ้ไม่ยั้งเียเนี่ยสองนิ้วหีให้ไดา đ ไอ้เอา จยคงขาดมันเอาพี่น้องเลยพี่ช่างเด้อวันนี้เนาะคือพ่อโกก์ไงน้องฝนแล้วน้องลมเด้บาทนี่คือน้องลาว่ามันเคยไปนี่ให้เชื่อน้องดาวบัตทีใดฝนมาทุกที่พี่น้องเลยึ้นมาึ้นมาแล้วคนดินก็แล้วเาหลดช่้นนี่อพอพๆอหมอดินนองอะไรนะหมอเอ้ พอพ่อพ่อพอให้จี้ขับหน้ให้ลองลาคับบอหรือว่าดาขับก็ได้เราเตะได้ครับครับครับรถเดาเจ้าน่ะทิ้วยทิ้รถให้เดาวดาขับก็ได้เปลี่ยนกันครับมอลาเขาใส่เนาะยางไหลมันก็หอดฟูแหละกัดกุ้งล่างใส่ทิทุง อตัวพ ah, mm ี hmm, mm ่น hmm, mm ้องเลยมุนมามุนมาแล้วไอ้ใส่ใส่ได้อยู่ลองยานดอกขึ้นไป้างขึ้น 哎，怎么的？拜拜，该切换了。 ถอยคลายคลยคลยเขาเลยเด้อคล่นกล่นขึ้นมาเลยให้พี่น้องติดรถโอ้เพอได้อยู่เนาะอารถตัวน้องซ้าเด้อหมอเด้อลงเลขแล้วเด้่ยนะเห็นบ่เห็นบ่โอ้เนั่นก็มีพี่น้องเลย ลงเลขมาใช้เลขหนึ่งผู้ลงเลขลงเลขวะเออกระเบนตกน้องเช้าเนาะมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ่าไปพี่น้องเลยตรงเลยตรงเลย ไมอีกม่อีกไม่อีกม่อีกพอโอเคโอ้สาลงสาลงเลยบ้านนี้ถอยไปใส่ลงเลขเอาลูกชามห้อีกแล้วเนาะมาแล้วเอาบตต๊กหนง หลดลงลำหน้ามันแยกมันห้อนเนาะโอ้หลุดเติบอยู่ไรมันน้อยเติบมันก็สองสามหลดผูดจักเนาะสองหลดถูกแล้วน้าในองเทิงน่นแหละของเดียวน่นแหละ ของกาเนี่ยอามันใคแน่ยู่หรอมของกาใครแน่มนลงมืจอต็มเียรถเดียวเต็มเนาะไปรถเติบยุ่งห ฮองเทิงเนี่ยพลิซอหลดเนาะโอ้สามสี่โหลดูประจักเนาะหวานน้อยบดน้อยเอพี่น้องหลายเติบยู่

โอ้พี่น้องเลยมาแล้วบาทนี่น้อมาแล้วพี่น้องเลยมันไดใต่รถเดียวนี่แหละฟังก่อนี่หรือว่าอันแก้เชื่อยยองทำการใช้ฝนหรือเปล่ามาอยากชิวคนไหแต่ทองมาอยากชิวคนไหนโอ้เจ้าหัวอะ ติดป้ายเนี่ยายขาวเนาะก็เดี๋ยวป้ายแดงใอกป้ายขาวอยู่พี่น้องไงตำรวจก็จับอยู่ป้ายขาวเนาะถ้้าปายแดงตำรวจอยากปั๊บได้ปั๊บใหม่ไอ้พี่น้องเลยเออรถป้ายแดงป้ายขาวเอาตอนนี้ก็ไล่ไปเลยไล่ไปเตี๊ยบเลยไล่ฮอดรถดไล่บ่อเตี๊ยทองมาไล่ฮอดรถมาแล้วพี่น้องเลยบาทนี่โอ้ยอันนี้แหละยังหว่ามันเคยมาเหยือใน้องดามอะไรคู่มือพี่น้องเลย ตั rap, an, ้งแต่ฮอนยามฝนแล้ว <expense> นั้ำดาวเพื่อนมารทุนนั่นนี่พอาจะออกมาเห็ดฝนมาแล้วเมื่อวานนี่บัดบุตรออกมาหมดบุตรมาบุตรมาทุกทีพี่น้องผู้ดำมือขลือขลือมาเลยเลยปวโทุน เอ,อมันงก็เลิกพอสมควรเนาะรถหนึ่งได้แค่ทนี้กันนั่งรับสองรถสามรดพดเลยสามลถพอด,ดีแล้วนะมันเหยียบกับขาก็กสี่ท้องเออมันจะแ็บแล้ว ช่อช่อจักเยอจักเยอมาแล้วพ ouais> ี่น้องเอ้ยบาทนี่ปอกแปกลอกปอกแปกเลยยังดีน่าส่วนดินแล้วก่อนซาลดเลยป๊อปเลนแบบนี้เอาบรรยากาศพี่น้องเลย บรรยากาศลายกนเริ่มสิบ่อมวน้ำฝ้าดังนี่แล้วเนะาะฝ้าก็เริ่มมาแล้วคึมคึมคึมเลยอากาศดีไหมพี่น้องเลยบานฝนตกเขาทางฝุ่นมาแจ้งพี่น้องเลยเนาะฟังเบิ่งเลยตกทีแถวปิดทางบ้านแถวพื้นองดาวนี่แน่ดาวเจ้าแ,แน่มงึงรู้ว่างะุีนบนนี้ได้ฝนบนนี Thằng ừ. thằng vẫn mượt đấy. Ừ. Bay hàm hượt cho nhai với thằng nguồn phải sợ. <laughs> Nhò <laughs> <laughs> tôn điều nhưng mà vậy nó thương à, chắc lột lưng thì nó Cái lột đi Ô, mà là bọn bưng cứ chi bộ hèn bàn đọc à lấy lấy bưng chi bộ hèn đọc thong kiếm khương cái lót nào yêu sâm đi bay cho kênh Ghiền Để เราลดนํากันพี่น้องลดที่สองเนาะ,ะจะว่าเชนได้ป๊อปบนจะ มาพี่น้องเลยมะหอดประทีเรียบร้อยบาททีนี่เนาะอ่าพี่ประมาณนี่โอเคประมาณแล้วปกแปกปกแปกแล่ะ